หกใบแล้วล่ะหกใบแล้วล่ะวะแต่อันแปดแปดอันนี้น่ะเราได้หกใบเลย
อืมเฉพาะแปดแปด
อันพระ จ้ะอันพระเด่น
เพิ่นว่าซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
แม่นอันพระ
ซื้อไว้ตัวใดก็แม่
ซื้อไว้สามแปดแปดนั่นสามใบ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์แปดแปดอีกก็สามใบเป็นหกใบแล้วล่ะวะ
แปดแปดค่ะมันออกมาแปดแปดน่ะเพิ่นก็ได้หกใบแล้ว
อ๋อ
จ้ะ
อืม
อืม
คันถ้าถ้าเทื่อเป็นลางเพิ่นก็สิได้หกใบแล้ววะคันเทื่อเป็นบนก็จักเพิ่นสิได้สามแปดแปดนั่นก็เป็นไปได้
แสดงว่าเพิ่นก็มั่นใจนำแม่ได้นี่
มั่นใจเออพระ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เลขออกแล้วเพิ่นเผาโทรมาหาแม่แม่เพิ่นให้หกสามนะเพิ่นว่าอันแม่อันนั้นก็ก็เว้าสองความอยู่ดอกลูกหลาก็จักว่ามันสิออกอัน
อืม ค่ะ ค่ะ
อันแรงวันมันนอนหนึ่งวันอาทิตย์แม่ก็ว่าล่ะนะ
อืม เราก็เว้าเป็นนัย
แล้วก็ไปหก
ๆเนาะ
หนึ่งหนึ่งตัวละซื้อโอ้ยแม่เอ้ยงวดหน้าเอาใหม่ละวะ
มันมีข่าวมีหลุดเป็นเรื่องปกติคุณแม่
จ้ะ
เออ
บ่มีไผรู้เนาะ
เอ้ยก็แม่น
ค่ะ
ความฝันก็มีผู้บอกตามต่ออยู่นี่ล่ะแม่ความฝันแม่โอ้ไกลหน่อยคือเสียงดีแท้
บ่
อ่ะ แม่หวัดดีค่ะ
จ้า
สวัสดีแม่นางเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ไก่คือมาห้องดีแท้พี่น้อง จิบจิบจิบบรรยากาศบ้านนอกของเฮาเนาะ เย็นสบายได้อนานนี่
สวัสดีแม่นางนะคะ
เนาะ มื้อนี้บรรยากาศอยู่บ้านเฮานี่ เย็นเย็นสบายสบายบ่ได้ไปเลี้ยงงัวเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า บ่เขามาอาบน้ำอาบหยังแล้วก็เลยมันแดดก็เลยบ่ไป
ค่ะ ค่ะ
ลูกเพิ่นเบิ่งแล้วติแม่
จ้ะ
แม่ก็ได้ได้พักผ่อนมื้อนี้
แม่นแม่ก็เลยบ่ได้ไปเลี้ยงงัว
อืมผู้เที่ยก็ไปเลี้ยงอันทาลูกยามลูกไปธุระเนาะ
งวด
อืมท่าพ่อมันนั่นแหล้วมันแม่นลูก ลูกเขาก็บ่ได้มาสนใจนำมันงัวแหละ
ค่ะ
เขาก็อยู่กรุงเทพพู้นหมด
อืมอ่ะงวดบางหนึ่งงวดที่ผ่านมาน่าเสียดายนะแม่เนาะ
จ้ะ
กันหลุดไป
ลดไป เอ้อฮอดแต่ว่าทางบนมันก็เข้าสองตัวอยู่เดะน่ะเนาะ
ตัวใด
เอ้า มันก็เข้าสามแปดแปดยายให้สามแปดแปดมันมันมาแปด
ค่ะ
คันเอาสี่ใส่น่ะเนาะ
โอเคถูกโตด
<laughs>
สามสามแปด
อืม
ถ้าแม่นสามสามสี่ก็เข้าแล้ว
สาม สามแปดแปดอืม
เออ
เนาะนะคะ
แม่น
มันมาสองตัวนะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
มันมาบ่ครบ
อาแต่ว่าล่างล่างแม่เพิ่นให้หกสามมันผัดออกหกหนึ่ง
เนาะเข้าแต่เลขหกเนาะแม่เนาะ
สองแต้ม
แม่น
อ้าว บ่มีไผรู้พี่น้อง จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ
เออก็จักสิให้เฮ็ดจั่งใดแหละ เอฟ ซี อันยายก็คือเว้าแล้วนำความผันถ้าเทื่อมันแม่นก็คือว่าหั้นมันก็เข้า
ค่ะ ค่ะ
อันงวดนี้ก็คือจั่งผันต่ออยู่ดอกผันต่องวดวันที่วันที่ห้าบ่ยายผันนั่นโทรไปหาตังนี่จ้ะก็เลยว่า
อืมฝันแล้ว
เออ ผันอันจับปลานั่นตังเอ้ยจับ ใส่ของใส่ของมีแต่ตัวใหญ่ๆสองของ
ค่ะแม่
ก็เลยว่าเออตื่นลุกมาก็พาวมาเบิ่งความผัน
ค่ะ
มันก็เป็นแปดแปดสองแปดเจ็ด
อืม แปดแปดสองแปดเจ็ด
อืม อันแต่ว่าสองตัวน่ะมันเป็นแปดแปด
อืม
บัดนี้ก็มาตีความผันใส่ของมันสองหน่วยยายก็เลยว่าสองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด
จ้ะ
สองแปดแปดผัดสิเป็นตัวเก่าเราเคยบอกเนาะ
แม่น
<laughs> เอาเป็นสองแปดเจ็ดติแม่
จ้ะ เอาสองแปดเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็พอเป็นแนวทาง อันคือความพันนี่คันคันพันเนี่ยคือมันบ่พันน่ะนะ
อื ม
แต่ว่าปลานั่นโอ้ย จับจะได้ก็ถือ
ปลาหลายบ่แม่
ปลาหลาย
ปกติคนฝันเห็นปลานี่มักจะมีโชคเดะเนาะ
ก็แม่น
แม่นบ่
แต่ว่าให้เพิ่นไปหาซื้อให้ก็บ่ได้ดอกบ่ได้จักใบ
เอ้า แม่บอกให้เพิ่นไปซื้อตัวใดคะ
อันแม่บอกให้เพิ่นไปซื้อสามแปดแปดตัวเก่านั่นล่ะ
โอ้
บ่มีเพิ่นว่าหาแต่ว่ามักแปดแปดนั่นล่ะแฮงเดี๋ยวนี้
แสดงว่า งวดนี่
จ้ะ
ยังอยากนำสามแปดแปดอยู่
แม่น
ก็เลยให้เขาไปซื้อ
ให้เขาไปซื้อก็เลยบ่ได้บ่ได้จักใบน่ะไผเอ้อบ่มีเพิ่นนะ
ลอตเตอรี่แผงใดก็บ่มี
บ่มี
ฮ้าย คือสิมาดังเนาะบาดนี้
เขาได้ว่าอันคันคันศูนย์แปดแปดนั่นมีเพิ่นว่าแล้วก็สองแปดแปดนั่นก็มีอยู่ข้อยบัดย้านจะบ่เอา
แต่ว่าคุณแม่อยากได้สามแปดแปด
แม่น
ยังยังยังติดใจตัวนี้อยู่ยังอยากตาม
อืม
ติดใจติดใจอยู่เพราะว่ามันอยู่ใน
อยู่ติ
งวดที่แล้วเนาะแม่เนาะ
พันมันก็จับปลาเนาะจับปลามันก็มีแต่มีแต่เลขแปดนั่นแหละมันก็มาสองแปดเจ็ดนี่นะสองหางนี่แหละ
จับปลานี่สองแปดเจ็ด แต่ว่าเลขคาใจนี่สิเป็นสามแปดแปด
แม่นอะ
คือเลขงวดเก่ามันมีปลามันก็คิดแม่ก็เลยคิดว่าต้องมีแปด
แม่ย้านมันเออ แม่น
ก็เลยคิดว่าแม่ว่าจะเอาเลขเก่ามานำพร้อม
จ้ะ
ยังอยากตามอยู่นั่นแหละเนาะ
ค่ะ
อยากตามหาสามเป็นหลักร้อยคือเก่าหามันสามแปดแปด
อ๋อ สามเป็นหลักร้อย แปดเป็นหลักหน่วย
แม่น
บัดนี้สองตัวแม่ แม่มากตัวใดก็จ้าถ้าเป็น
อันแม่มักแปดแปดนั่นล่ะลูก
อืมแปดแปด
แปดแปดแล้วก็ตัด
จ้ะ
แปด แปดเจ็ดนำอยู่บ่รึอิหยังว่าหั้น
แปดเจ็ดกับเอาซะเพราะว่าก็มันขึ้นมันลงหามันขึ้นมันลงเนาะแปดเจ็ด
ก็ตัดเอาอยู่ในนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะพี่น้องก็สิเป็น
ตัดเอาเลข ตัดเอาเลขสามตัวสองแปดเจ็ดนี่
ค่ะ
จ้า
ความฝันของแม่นางนะคะ ฝันถือว่าฝันต่องวดนะคะ ฝันเทื่อเดียวบ่คะแม่งวดนี้
จ้ะพันเทื่อเดียว
อืม
เออก็เลยนอนตื่นขึ้นก็ย้านลืมความพันก็เลยโทรไปหาตังนะ
<laughs> โทรไปหาหนูเนาะ
จ้ะ
ย้านลืมเลยไปเล่าให้ฟังก็เลย
แม่น
ฟ้าวมาถ่ายให้ เอฟ ซี นั่นแหละพี่น้อง
จ้ะ
เลขที่ชอบที่สุดงวดนี้นั่นคือ
แปดแปดนั่นน่ะ
แปดแปด
จ้ะ
แสดงว่ามั่นใจแห้งเลยในงวดนี้
อืมก็มั่นใจอยู่
อืมปกติแม่ความฝันของแม่นี่ มันมาในลักษณะสิมันเคยมาย้อนบ่อย่าคือแม่อาจจะเอาไอ้สามแปดแปดนี่มาแบบว่ามาเป็นในงวดใหม่เนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันบอกงวดที่แล้วมันอาจจะมาออกงวดนี้ใช่ไหม
เพื่อมัน มันสิมาออกงวดนี่ก็เป็นไปได้แต่ว่าเลขตัวนี้มันนำน่ะนะ
ฮะ
มันนำมันอยู่นี่นะคือเดี๋ยวนี้มันก็มาพันของเก่านี่นะพันอันนั้นพันรถนั่นก็พันสามแปดแปด
อืม อืม
บัดนี้ก็มาพันจับปลาพันยังเป็นแปดแปดอยู่คือเก่า
เพราะว่าเพราะว่าป่านี่มันต้องตีแปดอยู่แล้ว
มันเป็นแปดอยู่แล้วตัง
อืมค่ะแม่
คือกันกับพันพันกำปูน่ะไปเบิ่งมันก็
ค่ะ ค่ะ
โอ้กบอยู่ลง
สี่หกหกสี่มันกับออกอีหลี
ค่ะ อืม แม่มั่นใจแห้งได้พี่น้องงวดนี่นะคะ
จ้ะ
กับฝันตะต้องวดพุ่นล่ะเนาะแม่เนาะ
เออวันที่ห้ายายพัน
อืม
อืมฝันแต่วันที่ห้า
จ้ะ
โอ้มื้อดีเลยตะหัน
ฝันเทื่อเดียว อืม
วันที่ห้าธันวาเป็นมื้อดีพร้อมเด้หัน
เลขมงคล วันมงคล
กบลง
แล้วก็สิได้โชคตัวคันฝัน
จับป่าเนาะ
อืม
แม่นบ่แม่
จับปลาจับจับ
คือได้แล้ว
ใส่ของใส่ของสองของก็เต็มสองของ
โอ้ได้แล้วทหาร
อืม
เออ
เต็มซองของ
คันว่าฝันจับปลาจับกบนี่แม่นางมักมีโชค
เดี๋ยวก็แม่นอยู่
แม่นบ่ งวดนั้นจับกบแม่นบ่
จับกบอันยายอันตีให้เจ้าว่าอันเก้าเจ็ด
ค่ะ
มันก็ออกอีหลี
ค่ะ
อันนี้บัดนี้พันจับปลาบัดนี้
อืม
ก็สิมีโชคอีกว่าติแม่เนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวก็เว้ากันสาธุ เอฟ ซี ทุกคนอันที่คือพันเนี่ยมันก็พันด้วยว่าตีตีตีหาเฮาตื่นมันก็แจ้งแล้ว
ก่อนสิแจ้ง
อืม
แม่นคันพันจังซี่นั่นคือมันคิว
น่ะฝันจัง
คัน หลังจากหกทุ่มมาหาสามทุ่มสี่ทุ่มมาบ่มีบ่มีบ่มีเออ
บ่คิว
อืม
คันจากตีหนึ่งตีสองไปหาตีห้านั่นซัวพัน
เขาเอิ้นวันใหม่
แม่น
ฝันแบบนี้แม่ว่าซัว
แม่น
อาจจะได้อยู่เด้อแบบซัวๆนี่ <laughs> เนาะพ่อเนาะ
เออ
เอาแบบซัวๆนี่ล่ะ ฝันแบบนี้ซัวบ่ซัวแม่
ซัว
นั่น พี่น้อง
คันหลังตีหนึ่งมา
จ้ะ
ค่ะ
มาหาตีสามตีสี่ตีห้าคือจังอันยายพันธุ์เนี่ยมันก็ตีห้ามันสว่างแล้วมันหูเมื่อนั่นนะ
ซัวหรือบ่ซัว
ซัว
นั่น นี่ <laughs> เอาแบบซัวๆนี่แหละพี่น้องนะคะ
จ้ะ
อ่ะ ตัวเลข
ตัวเลขของแม่ก็มีซ้ำเนี่ยเอาแม่แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
เบิ่งเบิ่งกันดู
สามแปดแปดนี่เป็นเลขนำเนาะเลขตาม
จ้า จ้ะ
ถูกไหมคะ
ยังมันยังมันติดใจ
ไออีอี อีอีตัวนี้หนักใจ
ตัวใดหนักใจ
หนักหลายนี่
โอ
แปดแป้ด
แปดแปด
หนักใจแห้งพี่น้องเลย
จ้ะ
ซัวบ่ซัว
ชัวร์
นั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย
<chuckles>
เป็นแนวทางเด้อนะคะเพราะว่ามาหาแม่นาง
จ้ะ
เพิ่นว่าฝันดี แอดมินก็เลยอยากมาเว้ามาเล่าสู่ฟัง ไผมักไผชอบก็ตามได้นะคะ เฮาบ่ฮู้ตัวมันออกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ความชั่วนี่คือชั่วของเฮาเนาะแม่เนาะ
ก็ในแค่ ชัวร์ชัวร์
ความฝันเฮา
กระสอบกระสอบแห้งตัวนี้แปด
ค่ะ
อืม
แปด
สอบแห้งชั่วแห้งคือตัวนี้แปดแปด
จ้ะ จ้ะ
โอ้ เลขบ่เปลืองเงินเนาะ
บ่ปวงเงินได้มัน
เลขบ่เปลืองเงินเนาะ
แล้วก็บ่ได้กลับได้หยังหั้นนะคันที่ว่ามั่นใจก็คือคูณบนคูณล่างแล้วก็คือจบมันบ่ได้กลับ
บ่
บ่ได้หลายโตเนาะแม่
บ่ต้องกลับ
แม่นจ้ะ
เอาเทิงเอาล่างพอเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่เอนตัวหนังสือไปแน่มันหลับยุงสิแม่เงยขึ้นเออเอ้ย
บ่ เงยขึ้นติ
นั่นล่ะ เห็นแล้วบาดนี้
จ้ะ
อ่ะ อ่ะ สรุปเด้อพี่น้อง สรุปว่าตัวเลขของแม่นางนะคะ ฝันแม่นนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะคุณแม่ฝัน
แต่ว่ามือแม่ก็บังตัวเลขอยู่แม่
อ่ะเอามือออกอ่า
มือติลูก
โอเค
จ้ะโอเคค่ะ
โอเคแล้วติ
เอาแม่เล่าย้ำความฝันอีกนิดนึง
เอออันแม่นั่นพันจับปลาเด้อได้สองของของได้ก็เต็มอีกอีกมีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเด้อ
ค่ะ
เออก็เลยว่าเออแปดแปดนี่ชัวร์แล้วล่ะ
อืม แปดแปดนี่ส่วนละละ
จ้ะ
ฝันว่าได้จับปลาตัวนี้ใหญ่เนี่ยตีเป็นสามตัวคือตัวใดแม่
สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด แต่ว่าสามแปดแปดนี่เป็นเลขเก่าบ่
เออเสื้อเพิ่น จ้ะ
คิดว่าเลขเก่าสิมาก็เลยสิตามเลขเก่าพร้อม
เออคือว่า
ยังติดใจ
มันยังติดใจอยู่อันสามแปดแปดก็ได้
สามแปดแปดติดใจค่าใจ
จ้ะ
วงกลมให้พร้อมว่าเอาตัวนี้ล่ะ
จ้ะ
ค่ะ
เอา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 หางเดียวนี่ล่ะ
อ๋อ เน้นหางเดียวเม็ดเดียว
จ้าเม็ดเดียว
สามแปดแปดนะคะ ฝัน ฝันได้จับปลานี่สองแปดเจ็ด
จ้ะ
ตัวเก้าสามแปดแปดนะคะสองตัวนี่จะเป็นแปดแปด
จ้ะ
แปดเจ็ด
จ้ะ
สองแปด แล้วก็สองเจ็ด
จ้ะ
เน้นที่สุดก็จะเป็นแปดแปดเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ อ่ะย้ำนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ก็ให้ให้ เอฟ ซี นะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แม่ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
จ้า
ขอบคุณแม่นางหลายๆด้วยจ้ะแม่สำหรับ
จ้ะ